โอ้นี่ได้ดาบด้วย คนนี้ได้อะไรครับ โอ้ได้
48 49
นี่48กบเหลา49ดินสอคู่กันเลย
เปิดมานะ21 ปี นานไหม นาน แล้วก็ วันนี้ครูก็จะ แนะนำรุ่นพี่ให้เรารู้จัก ถ้าสมมติเราจบสายดำไปเนี่ยเราก็จะมีดั้ง2ดั้ง3ดั้ง4เรียนไปแบบเรื่อยๆเรียนแบบเนี้ย ขึ้นดั้งไปเรื่อยๆอย่างพี่วันนี้สายดำก็จะสอบขึ้นดั้ง2ของพี่เบสเนี่ยก็เพิ่งไปแข่ง ตัวจังหวัดเชียงใหม่มาคัดตัวจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ไปแข่งระดับภาคต่อไป ของพี่เอิญเป็นของปีที่แล้วได้ไประดับภาค อันนี้ลูก แล้ววันนี้ครูก็มีรางวัลให้เราด้วย มี รางวัลนักเรียนดีเด่นด้วย ดูพฤติกรรมที่เราทำมาตั้งใจเรียนไหมดูแลรุ่นน้องไหมรังแกรุ่นน้องไหมเป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่า วันนี้ก็มีรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับ รุ่นพี่ที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ สำหรับ เรานักเรียนธรรมดาก็มีของเล่นให้ ดีใจไหมคะ ดีใจค่ะขอเสียงตบมือหน่อย เดี๋ยวจะแจกของเล่นก่อนแล้วก็เอาไปให้พ่อกับแม่ก่อนนะคะเล่นแล้วเดี๋ยวพอได้ของเล่นเสร็จปั๊บก็มาเข้าแถวเหมือนเดิมแล้วเราก็จะทำการต่อฝากันโอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะประกาศรางวัล นักเรียนดีเด่น เป็นรุ่นพี่ เป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบอย่างของรุ่นน้องจัดระเบียบร่างกายดีบุคลิกภาพดี จากเมื่อก่อนก็ ยังไม่ค่อยดีก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เยอะมาก ขอ ตบมือให้พี่เหมยหนาวหน่อยค่ะ รางวัลเล็กๆน้อยๆขอบคุณค่ะ อย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ มาสม่ำเสมอมาถึงก็มาช่วยเดี๋ยวก่อนมารอตรงนี้ก่อน มาถึงก็มาช่วยครู ครูก็ไม่ได้ขอก็มาช่วยครูเป็นรุ่นพี่ นั เรียนยอดเยี่ยมพี่โฟกัส เชิญ แงขอบคุณค่ะ หันหน้าไปหากล้องหน่อย อันนี้ รางวัลต่อไป คนดีสีคุณธรรมไหว้สวยอ่อนน้อมถ่อมตน ใครเอ่ย ฮะ ให้ถ่ายสิใคร ยี่ เดลต้า เก่งแบดแบดอยากเห็นแบดแบดก็ไหว้สวยไหว้โชว์หน่อยซิไหว้ยังไงนะ ขอบคุณครับ หันหน้ามาทางกล้องเลย
อะไร ไม่น่าได้กระเป๋าใหญ่นะ
รางวัลต่อไป ของพี่รุ่นพี่ที่มีความเป็นผู้นำและก็ดูแลน้องๆจะดูเข้าไปหาตลอดเวลาค่าสอบ พี่ชามิม
อยากคิดอะไรอยู่ กระเป๋าดูสวยไหม
รางวัลต่อไป ที่แบบช่วยดูแลน้องๆก็อยู่สายสูงก็เริ่มดูแลเข้าไปดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย พี่ซันนี่ โอเค เยอะ มากเลยแก ขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อย
หนึ่งสอง
The best ของ The best ยิม รางวัลนี้สุดๆจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับครู โดยที่ครูไม่เล่าของครูเปิดสาขา2ก็เข้าไปช่วยครูทุกวันไปหาครูทุกวันเข้าไปช่วยดูแลน้องๆตบมือดังๆหน่อยให้พี่วัชรา
อนาคตถ้าสวย
โอ้ลืม
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับ ได้เลขอะไรครับ โอ้โหตุ๊กตาตัวใหญ่เลยนะเนี่ยเบอร์เนี้ย
เพราะว่า
รุ่นพี่หาของแล้วครับ ได้เลขอะไรครับ
52ครับ
52รู้สึกเป็นลูกโป่งสีนี่ด้วย
นี่
ไม่ใช่
ได้ฟรี
อาจจะได้กระติกน้ำหรือเปล่าครับ เล็งอะไรไว้ครับเล็งอะไรไว้ เล็งอะไรไว้
เลยอันนั้นมันอะไรนะ
เล็งอะไรไว้อาจจะได้ยังลบก็ได้ ใช่เหรอ
อยากได้52พบอิฐไฟฟ้า ได้52อยากได้63มากกว่า
เดี๋ยวให้พี่เขาหา
อยากได้ดาบอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาแลกกับเพื่อนผู้หญิงนะดาบเนี่ย เราต้องรู้เราตุ๊กตามาก่อน
เริ่ม
อ้าว แผ่นเดียวค่ะ
อย่าเพิ่งแกะนะคะลูกของเล่นอย่าเพิ่งแกะนะ
ด้านหลังปัดแถวไปฝั่งนู้นหน่อยครับ
เซเว่นมาใครสั่งเซเว่นหรือเปล่าคะ
อ้าวปัดแถวปัดท้าย ไปต่อหลังฝั่งโน้น ปัดไป ไปแถวหลังฝั่งโน้น แผ่นเดียวแผ่นเดียวครับเอาไปชิ้นเดียว อ้าว โอ้โห ท่าจับนี่สุดยอดมาก
ได้เลขอะไรครับวันนี้
ได้เลข56ครับ
นี่กบเหล่านี้สอแน่นอน <laughs> ท่ายากนี่มันไม่ค่อยได้อะไรนะ
เราจะไม่เล่นถึงแม้จะเป็นของใครก็ตาม
เราอาจจะได้ดีสอก็ได้
เพราะว่าเราจะสุ่ม58
<laughs>
ไม่รู้
รู้สึกว่าจะลูกโป่งหรือเปล่า คุ้นๆนี่แหละ <laughs> ไหนได้เลขอะไรกันสองคนนี้
48 49
นี่48กบเหลา49ดินสอคู่กันเลย
สองมาทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่คนนี้ได้ปืนแล้วด้วยเนี่ย ไหนใครได้รางวัลโอ้โห
เดี๋ยวตายเว้ย
ได้อะไรครับโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
เกมนี้เกมสนุกเนี่ยสนุก
อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ
เกมสนุกเกม
จริงเหรอ อันนี้ผมไม่เคยเห็น
แต่เนี่ยเล่นไปเล่นมาจะเหลือแต่กระดานลูกแก้วหาย ได้อะไรครับโอ้โห นี่สนุกเลยนะเนี่ย เอาบิก โอ้ยนี่เล่นสนุกเลยจระเข้นี่ อ๋อเดี๋ยวเขาจะโชว์เหรอครับเดี๋ยวเขาจะโชว์48กบเหลา49ดีสอคู่เลย โอ้ เอาไปแลกเพื่อน นี่เราอยากเก็บ สู้กันอยู่แล้วเห็นไหม แน่ เห็นไหมเมื่อวานเราจะไปจับ ได้สุ่มใช่ไหมได้เราพูดอีฟู โอ้ไหนโชว์หน่อยโอ้โหอันนี้ได้อะไร โอ้โหนี่แต่ละคน นี่ อันนี้คืออะไรคะ เหมือนที่เก็บขยะก็ไม่ใช่ใช่ไหมหรือมือแขนกลใช่ไหม มือแขนกล โอ้โหนี่ได้อะไรเอ่ย โอ้โห นี่ต้องใส่ถาดแล้วเนี่ย อืม โอ้ได้กบได้ดิน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันเหมือนที่โยน ใช่ไหม มีไฟด้วยใช่ไหมมันคืออะไรไหนเล่น อ๋อที่ฝึกบีบมือใช่ไหมอ๋อหรือว่าที่ต่อย มันเล่นยังไงอ่ะ อ๋อต้องแกะเชือกออกใช่ไหมครับ อ๋อต้องแกะเชือกออก อันนี้ได้อะไรเอ่ยเกมตกปลาเกมตกกบใช่ไหม เกมตกกบ <laughs> แต่อะไรครับโอ้โหครับนี่เล่นสนุกมือเลยนะเนี่ย อันนี้คนนี้ได้อะไรเอ่ยโอ้ยได้หมวกด้วย
ได้ชุดนอนมั้ง
โอ
ไม่รู้เหมือนกัน้ชุดนอนมั้ง
ชุดนอนชุดนอนชุดนอนหลับสบายอันนี้ได้อะไรเอ่ย
ชินจัง
โอ้โหเฮ่เลยนะเนี่ยโอ้โหนี่ได้ดาบด้วย คนนี้ได้อะไรครับโอ้เล่นโบว์ลิ่งมาเล่นแค่ที่บ้านสนุกเลยได้อะไรครับโอ้โหเล่นฟุตบอลใช่ไหมเป็นเฉลิมอันนี้อะไรเอ่ย นี่คืออะไรอ่ะ กล่องเสียงดนตรีอ๋อได้ประกอบอ๋ออันนี้ไง มายากลใช่ไหม ได้อะไรครับอันนี้อ๋อได้ห้อยใช่ไหม อันนี้คืออะไรเอ่ยสองคนได้อะไร โอ้ได้อะไรนะ อ๋ออันนี้ได้โอ้กระติกน้ำโอ้โหสองตัวเลยแพ็คคู่อันใหญ่ด้วย ได้เป็นแบบไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ยดูตั้งนานแล้วเนี่ย เหมือนเกมอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม เหมือนเกมใช่ไหม ไอ้นี่คืออ๋อเกมมายากลเสียบ โอ้โหนี่ได้ดาบด้วยโอ้ยนี่ได้อะไรเนี่ย โอ้โห ก็อดซิลล่านี่มันอันนี้เกมอะไรนะเขาเรียก เกมลูกแก้วสี
มิ้นจะถ่ายรูป
ใช่ไหมเกมลูกแก้วสี อ่ะอันนี้ได้อะไรครับวันนี้มันเหมือนกระติกน้ำหรือเปล่า ที่มันใส่น้ำใช่ไหม โอ้นี่น้ำหวานอร่อยเลยเนี่ย <laughs> โอ้ได้งูอ่ะโอ้โหหมวกมายากลหมวกมายากล
มามี่ไปข้างหน้าเลยไปใส่หมวกเลย
ใส่หมวกโชว์ใส่หมวกโชว์ อันนี้ได้ Pop It ได้ของเล่นมาใหม่ ครับน้องๆก็ได้ของเล่นกันทุกคนเลยนะฮะ นี่อันนี้คืออะไรเกมตกกบใช่ไหม <laughs> เกมตกกบ เกมตกกบเกมตกกบ เอาเกมตกกบอีกแล้ว นี่สนุกเลยแหละ โอ้ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า โอ้โหดีใจดีใจไหมครับดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมครับอันนี้ได้โอ้โหดาบสนุกเลยเนี่ย ดีใจไหมวันนี้ได้ดาบโอ้โห
ลุกมาลูก